เนี้ยจะมาบอก โปนุนุ่นวันนี้ก็คือจะมาเปิดเป็นรักแร้ ใครที่แบบมีปัญหาแบบว่า มีกลิ่น ตุ่มหนังไก่ อะไรแพ็คอะไรอะไรพวกเนี้ยคือแต่ว่า แพ้สารพวกแบบว่าลูกกิ้งโลออนที่เราใช้ไม่ได้ใช้แล้วมันก็มีเอฟเฟกต์ใช้แล้วมันก็เกิดแบบว่าการระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ย หนูแนะนำสำหรับแบรนด์ทาเนียเขาทำมาดีมากสำหรับเรื่องรักแร้นะตัวเนี้ยเปิดไปทุกคนไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีกลิ่น เพราะว่ามันเป็นแบบบำรุงแบบว่าพอทาไปแล้วอะทาไปแล้วอะมันดับกลิ่น ดับกลิ่นไม่มีตุ่มหนังไก่
ผู้ชายใช้ได้ปะ
ลดเหงื่อ ใช้ได้นะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
ดีเนาะ ขอดูหน่อยโอ้ย วันนี้ผมย่อกหลังแล้วผมขอโทษ เปิดเปิดหมุนหมุนวะ
ได้หมู
ไม่มีกลิ่นเลยนะครับทุกคนแสดงว่ามันการันตีว่าคือไม่มีสารไม่มี
แล้วอีกสำคัญนะ ตัวเนี้ยคนท้องใช้ได้ จริงคนท้อง
แสดงว่าปลอดภัยมากๆอ่ะเนี่ย
คน
ไม่ได้ใช้ได้แค่รักแร้นะครับ
ใช่
นี่ใช้ระหว่าง ขาข้อศอกข้อมือข้อขาข้อศอกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ร่องคอดำดำ
เขาบอกใช้ดีมากใช้อยู่ค่ะ
ครับแบบ
โอ้คุณคะ
ผมว่าใช้ได้ทุกซอกทุกซอยของร่างกายเลยทุกคน
ใช่
ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันหายากนะที่จะแบบ
ลดเหงื่อลดลดกลิ่นไม่ระคายเคืองตุ่มหนังไก่ยุบ จริง ตุ่มหนังไก่ยุบแล้วก็แบบว่า ดับกลิ่นได้ดีโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เราไม่ได้เอาตุงออกอะออกได้ปะ ออกไหม
ไม่แล้ว
โอเค ทางนี้นับเลยดีกว่า
รอนะ
นับเลยดีกว่าว่าจะได้ในราคาเท่าไหร่สำหรับ
ผมขอถืออันนี้
สำหรับโปรนูนุ่นวันนี้หวังว่าแบรนด์ทาเนียเขาจะเล็งเห็นถึง เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ว่าแบบ ใช่ ใช่มาเดี๋ยวลองนับเลยเดี๋ยวนับปุ๊บนุ่นจะมาปักหมุดให้นะครับ
หวาน
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องแป๊บนะ
หวาน
เอ้ย
หวา
แป๊บนะแป๊บนะ
น
เฮ้ยแต่แต่จากราคาปกติเขาสามกระปุกละสามร้อยห้าสิบตัวเนี้ย
กระปุกละสามร้อยห้าสิบนะครับ
ตัวนี้เป็นกระปุกใหญ่มันเป็นห้าสิบมิลลิลิตร ตัวเนี้ยปกติแล้วมันมันมันกระปุกละสามร้อยห้าสิบมันมีกระปุกใหญ่นะเดี๋ยวเราเบิกกระปุกใหญ่ให้ก่อนอ่ะนับนะโนนับ
หวาน หวาน ทู ที่โก้ไป
เท่าไหร่เอ่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ดีไม่ดีไม่ดี อุ้ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อุ้ย อุ้ย จากสามร้อยห้าสิบนะทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ทุกคน
ทุกคน one two three let's go ไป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 
เร็วทุกคนรีบกดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตอนนี้ยังเป็น
อุ้ย
flash sale อยู่มันเริ่มจะเข้า flash sale แล้วไงมันท้ายปี
อุ้ยทุกคนคนได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทด้วย อุ้ยราคาลดเยอะมากจากสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้โปรนุนุ่นไงนุมาไง
กระปุกใหญ่นะครับอันนี้เป็นโปรกระปุกใหญ่นะ
นี่ วันนี้นุมาไง เลยเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเลย
ถูก
เป็นไง
โอ้โหฮอตขึ้นเร็วมาก ฮอตขึ้นเร็วมากทุกคนอย่าลืมกดยืนยันให้ด้วยนะคะไล่ร้อยห้าสิบบาท
เดิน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 
ใครมีโค้ดใช้โค้ดใครมีส่วนลดใช้ส่วนลดได้เลยใครมีคูปองใช้ส่วนใช้คูปองได้เลย
คุ้มคุ้ม
คุ้มมาก
ผลิตภัณฑ์แบบนี้ไม่ได้หาใช้กันง่ายๆนะ
ห้าสิบมิลลิลิตร ใช้รักแร้ได้ใช้ข้อศอกได้ตาตุ่มได้ ลดการเกิดกลิ่นกายลดการเกิดการเกิดกลิ่นจุกแร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ของจุกแร้ ตัวนี้คนท้องใช้ได้
ผมบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ได้แค่จุกแร้ สามารถข้อศอกข้อเข่าหรือว่าบั้นท้าย
ที่บ้านหนูเรียกว่าข้อเข่าหรือ ที่บ้านหนูเรียกหัวเข่า
บ้านเราเรียกข้อเข่า ก็ข้อศอกกับข้อเข่าไง ข้อศอกข้อเข่า
ข้อศอกหัวเข่า
ข้อศอกข้อเข่า
พูดสิข้อศอกหัวเข่า
ข้อหอหงเข่า หัวเข่าอะไร
หัวเข่าอุ้ย
หมด
ใจเย็นทุกคน
ใจเย็นก่อน one two three let's go
เดี๋ยว สามร้อยแป๊บเดียวไม่ถึงกี่นาทีหมดแล้ว เติมไหม พี่แนนหนูขออนุญาตเติมให้หนูหน่อยได้ไหม ขอร้อง please
มันหมดแล้วทุกคนจมูกผมแดงผมไม่ได้ อะไรนะ ดูดิจมูกแดงมากเลยอะ
อ๋อหนูกำลังจะเป็นแบบ
สามร้อยบ้าน
สามร้อยบ้านหมดแล้ว มีใครไม่ทันไหม อีกรอบไหม
มีใครไม่ทันไหม
เดี๋ยวเติมไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน โอ้ไม่ทันผมบอกแล้วว่าอย่าช้า
ไม่ทันไม่ทันค่ะมีมีไม่ทันไม่ทันเอาให้ไวนะทุกคน เอานะ ขอให้เติมอีกแค่สามร้อยอะ
ขอเติม
ขอเติมอีกแค่สามร้อยอะขอได้เติม
สามร้อยสุดท้ายก็ขอให้แบบให้ทันได้ไหม
ให้ทันนะ โอเคไหม มา นับนะทุกคน เอาให้ทันเด้อเอาให้ทันเด้อเพราะว่ามันแบบมันเร็วมากจริงๆ ใช่ไม่เหนียวเนินอะไม่เหนียวเนินอะ ทาแล้วแห้งเลย
เติมแค่สามร้อยบาทนะครับ
เอานะ หนึ่ง
ถู
สาม
ไป กี่บาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้ามาอีกแล้วเติมแค่สามร้อย สามร้อยชิ้นเท่านั้น
ทุกคนกดเร็ว
สามร้อยกระปุก
ทุกคนกดเร็วร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใครมีโค้ดอย่าลืมไปใช้นะ หยุดใช้แล้วอะคือจะไม่กลับมาดำ คือจะไม่กลับมาดำอีกแล้วมันมันลดแบคทีเรียรู้ไหมมันไม่มีน้ำหอมผสมนะทุกคนถ้าถ้าจะจุกแร้เราอะถ้ามีน้ำหอมแบบ
ใช่ คือ
ผสมอะมันจะทำให้ระคายเคืองพอเลิกใช้ปุ๊บมันจะกลับมาคล้ำ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นที่อับเนาะแล้วถ้าแบบมันจะคัน หืม ลองเล่นลองเล่น
อันนี้มุกปะ
ลองเล่นลองเล่น สร้างแล้วครับโอเคทานแล้วขอบคุณครับทุกคนเฮ้ยจะหมดยังน่ะรีบรีบนะรีบนะ
ยัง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  คือไม่ทำให้เสื้อเหลืองนะเวลาตรงเนี้ย
ใช่แต่ถ้าใส่เสื้อเหลืองอ่ะมันก็จะเหลือง
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่าถ้าแบบว่า
ไม่เป็นคราบ
เออมันไม่เป็นคราบ กดยืนยันเลยนะถ้า
สร้างความมั่นใจ สร้างความมั่นใจให้กับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทาให้ดูไหม
การใช้ชีวิต อันนี้ครับน้องนุ่นจะทาจุกแลให้ดู
ไม่เคยเปิดจุกแลโชว์ที่ไหนเลยนะ
น้องนุ่นทาโชว์เลย นี่ จักรจีไหม
<laughs>
โอ้โห
มันแบบมันไม่มีน้ำหอมผสมไงแต่มันแบบว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า
สดชื่นสดชื่น
เนี่ยทา <laughs> อย่า ทาได้นะแต่ว่าแต่ว่าหนูนะเอาจริงๆนะหนูอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่เวลาเล่นลิเกหรือเวลาเวลาแบบเล่นลิเกใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถึงจะวิ่งเยอะแค่ไหนอะไรแค่ไหนแล้วมาเจอกันแบบหน้าเวทีอ่ะ จะไม่เคยได้กลิ่น กลิ่นกลิ่นตัว
ผมไม่เคยมี
หนูอ่ะตัวหนูอ่ะจริง
แต่ว่าผมจะอยากลองใช้อันนี้แหละ เฮ้ย
มันดีแล้วเหรอ หมดอะ ราคาดีดแล้วคือหมด ทันไหม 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 อันนี้ขนาดอันนี้เป็นกระปุกใหญ่ครับสีสีเข้มเนี่ยสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นกระปุกใหญ่คือห้าสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตรก็คือห้าสิบกรัมไหม
อะไร มิลลิ ห้าสิบมิลลิลิตร เอ็ม แอล ครับ
ไม่ทันอ่ะมีคนไม่ทันด้วยเหรอเราจะก้าวไปด้วยกันมีใครไม่ทันอีกไหมอะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนที่เข้าใหม่ไม่ทันนะครับ
มันไวมากทุกคนมัน เจ็ดร้อย
หมดอะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษจริงๆนะทุกคน เฮ้ยทุกคนพอทานแล้วมันรู้สึกแบบ ไม่เหนอะหนะ นะไม่เหนอะหนะ ทานแล้วมันรู้สึกแบบไม่เหนอะ
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ เราไม่ต้องไปแบบ เพราะว่าเราไม่ทัน ราคาดีแล้วใช่ไหมอ่ะ
รีบไปแล้วหรอ
หมดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเราถามก่อนว่า
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ มีใครไม่ทันอีกบ้างครับทุกคน
โอ้
โอ้ my lord
เอารอบสุดท้ายไหมขอเขาละกันอ้อนวอนอ้อนวอนก่อน
เอาเบอร์พี่แนนมา ฮัลโหลครับพี่แนน พี่แนนครับขออีกหน่อยได้ไหมครับ
ต่อรองแล้วอะทุกคน
พี่แนนครับขออีกหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าแฟนคลับไม่ทันเลยครับ
ไม่ทันไวมาก
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
โอเค
พี่แนนบอกว่ารอบสุดท้ายเลย
รอบสุดท้ายนะ ได้ไหม
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายโอเคนะ
เดินมาเจอพี่บี
โอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับ มานับนะ เอารอบเดียวอีก
ทุกคนฟังนะ รอบสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายจริงๆเพราะเราจะไปอันอื่นต่อแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ หมดแล้วคือหมดนะครับ ทุกคนเตรียมตัวเตรียมง้างมือเลยเออ
มึงอะไร
โทษทีโทษ
<laughs> อยากอยากแกล้งแกล้ง
อย่าเล่นแบบนี้ได้ไหม ถ้ารักกันจริงอย่าเล่นแบบนี้ ทุกคนเตรียมกดเลย
เอานะเกียมกด
หวาน
พี่อิงดาวเกียมกดนะ มานะ หวาน ถู ไป
ไป
เร็วเร็วเร็วทุกคนกดแล้วยืนยันเลยกดแล้วยืนยันเลยขอบคุณครับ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 พี่พี่
แฟนคลับลิเกโอป้าครับ ลุยหน่อยครับ
เอฟ ซี นุ่นเนต เอฟ ซี นุ่นเนตบ้านนุ่นเนตบ้าน
Let's go ผมว่าหมดผมทุกคนเชื่อปะ
เร็วเร็วทุกคน
อุ้ยพี่แนนขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
พี่แนนขอบคุณคร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ได้แล้วจ้าดีใจด้วยนะครับพี่จุ๊บแจง ขอบคุณนะครับ
นะคะพี่ๆกดแล้วอ่ะอย่าลืมยืนยันให้หนูนะเพราะว่าถ้าไม่ยืนยันนะหลุด
หลุดนะราคาดีดนะโดนสามร้อยห้าสิบนะ
หลุดเลย
โดนสามร้อยห้าสิบนะทุกคน
เพราะว่ามันมาไวไปไวมากเลยทุกคน
ได้แล้วโอเคทุกคนมันเหมาะมันเหมาะทุกคนเพราะเหมาะกับทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนมีจักรแล้
กดเร็ว ส่งรีฟูด้วย ส่งฟรีด้วยทุกคน จัดไปสองออเดอร์กระปุกใหญ่มากแล้วใช้ได้นานมากเห็นเมื่อกี้ที่นุ่นที่นุ่นป้ายป่ะนุ่นเอาแค่ที่ติดเอาที่ติดอันเนี้ยมานะมันใช้ได้นานมากทุกคนมันใช้ได้นานเลยแหละ
นิดเดียว กิดดาเอ้ยดูดิ ผมบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเหมาะกับทุกคน เพราะว่า
ทุกคนมี
จักรแล้
นี่แล้วทาปุ๊บอะมันไม่เหนอะหนะ คนท้องใช้ได้นะคะ คนท้องใช้ได้นะพี่ๆ คนท้องใช้ได้โอ้ขอบคุณค่ะ คนท้องใช้ได้จ้ะราคาสามร้อยห้าสิบกระปุกเนี้ยกระปุกใหญ่เนี่ย
ผมว่าไม่เกินสิบนาทีหมด
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นี่ได้ ร้อยเจ็ดสิบ เก้า ส่งรีฟูมีเหลือเราจะไม่โกหกขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณครับ
ก็พูดจริงก็พูดถูก
ถูก
ใช่ถูก
อุ้ยกดเร็วทุกคนรีบเลย
วันนี้โชว์พันบ้านหน่อย
อยู่ได้ทั้งวันเลยครับอยู่ได้ทั้งวันอยู่ได้ทั้งวันเลยคนมีแฟนใช้ได้ไหมคะใช้ได้ครับ
ผมว่า ผมขอพันบ้านเลยวันนี้
อุ้ยมันทา
ทาได้หมดผมบอกแล้ว
มันทาก้นได้อ่ะ
มันทาบั้นท้าย ข้อศอกข้อขาข้อแขนข้อตุ่ม
มัน
ได้ด้วย มันทาได้ทุกคนครับ ทาได้ทุกคนที่มีจักรแลครับ
สิบปีขึ้นไปใช้ได้ จริง
สร้างแล้วยืนยันแล้วขอบคุณครับ
โคตร original เลยอะเนื้อซึมง่ายมากค่ะพอทาไปปุ๊บอะคือเนื้อมันจะคล้ายๆผสมผสมเป็นเนื้อเซรั่มมันจะไม่เป็นครีมด้านๆจ๋าเนี่ยมันเป็นแบบเนื้อแตกตัวเป็นน้ำๆแบบคล้ายๆเซรั่มเออเป็นแบบ
ใช่ เป็นเจลเออคล้ายๆเจลเจลหน่อย
ใช่มันออกแบบเจลๆหน่อยอย่างเงี้ย นึกออกไหมทุกคน มัน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนเปิดใจเถอะเพราะทุกคนมีรักแร้ ทุกคนเปิดใจ กดได้เลยนะทุกคนกดได้เลยตอนนี้ยังราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอยู่นะคะไม่มีน้ำหอมนะตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะคะ ขนาดห้าสิบมิลลิลิตร พอกดเซรั่มได้เดี๋ยวเรากดเซรั่ม กิดดายังไม่ได้กินข้าวค่ะ กิดดาไม่ได้กิน ข้าวก็ให้
เพราะว่าเดี๋ยวกินยาครับ
ให้โอกาสเขากินข้าวหน่อยนะพี่
จะกินข้าวแล้วก็จะได้กินยาครับก็แสดงจะได้แบบหายพอดีเนาะ ยาจะได้ทำงานพอดี
ๆอ่า มัน
ยืนยันแล้วขอบคุณครับ
ทุกคนแล้วใช้ไปแล้วอ่ะ เพราะมีรักแร้ ใช้ไปแล้วอ่ะไม่กลับพอพอหยุดใช้อ่ะไม่กลับมาค้ำอีกนะจะไม่กลับมาค้ำอีกนะ จริงแล้ว
คือเหล่าขู่แล้วข่าวขู่รูเลย
ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นคราบเหลืองมันจะไม่เป็นคราบเหลืองเหมือนเวลาที่เราทาโรลออนหรือสเปรย์ดับกลิ่นอะ ไปอาบน้ำแป๊บได้ป่ะ
กฤษดาแฟนสวยมาก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาบอกว่าขออาบน้ำก่อนแป๊บนึง ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมผสมนะคะไม่มีน้ำหอมผสมนะก็เลยมันจะทำให้แบบไม่ระคายเคืองผิวนะคะไม่ระคายเคืองรักแร้นะทุกคน หนูทาอยู่นี่แหละอะ รีบกดเด้อรีบกดนะทุกคนรีบกดนะ กดแล้วยืนยันให้หน่อยนะคะ นุ่นไม่ได้ออกไวใช่ปะ
โชว์เหมือนไทยเลย
นุ่นทาอยู่แบบแบบเดียว
กินข้าวไหมเดี๋ยวป้อน
ไม่เป็นไร นุ่นกินแล้ว กินเถอะจะได้กินยา เหลือห้าสิบกระปุกสุดท้ายสำหรับรอบสุดท้ายสำหรับกระปุกใหญ่อันนี้เหลือห้าสิบเหลือห้าสิบกระปุกสุดท้ายแล้วทุกคน เหลือห้าสิบกระปุกสุดท้ายแล้วทุกคนไปปิดเลย ให้เขาได้รู้ว่า ระบบ นุนุ่น มันน่ายักมากมันน่ายักมากมันน่ายักมากเยอะ ดมนะ